สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ยี่สิบหกนะครับวันที่ยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะออกทุกวันทุกวันนะครับหกโมงเย็นนะนี่กำลังค่ำแล้วเนี่ยกำลังหกโมงเย็นแล้วกำลังจะออกแล้วนะครับหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับเมื่อวานนี้เข้าไหม ออกห้าเก้าสี่หนึ่งสามนะครับให้แปดเก้าศูนย์เน้นที่เก้านะครับหาเข้านะครับเก้าสี่สี่เก้านะเข้าอยู่นะเราก็แต่ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันศุกร์แล้วนะครับสีฟ้าสีฟ้านะครับฮานอยปกติเด่นเจ็ด แปด เก้าเน้นที่เจ็ดกับแปดรองเก้านะครับถ้าเก้ามาก็เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่นะครับถ้าเจ็ดกับแปดมาก็หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะครับหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สอง แปด สาม เจ็ด สาม แปด สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับอืมตามนี้เลยนะครับอ่ามาดูใกล้ๆหน่อยอ่าดูใกล้ๆหน่อย เด่นนะครับเจ็ด แปด เก้านะเน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดนะครับ ฟันธงที่เจ็ดก็หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดนี่นะครับตัวเก้าก็คือตัวรองนะครับเก้ามาก็เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ส่วนชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับอืมหนึ่ง สอง สาม สี่นะเอาหนึ่ง สอง สาม สี่มาวินกับเจ็ด แปด เก้านะครับตามนี้นะครับคนชอบค่อยจัดนะครับ อ่าลูดกับวิ่งนะครับเป็นหลักนะเจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดนะลูดกับวิ่งนะครับส่วนเก้าใครชอบใครเห็นต่างก็จัดได้นะครับใครนะครับนี้นะครับอ่าโดยปกติมีทุกวันทุกวันเวลาหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้เฮได้คิดกันนะครับวันนี้ก็ขอให้เด้งๆมาบนมาล่างอีกนะครับโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้กันแล้วกันนะครับพบกันใหม่นะครับโชคดีโชคดีสาธุสาธุขอให้สมาชิกทุกๆท่านร่ำร่ำรวยๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะมันคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับครับสาธุสาธุครับสวัสดีครับ